ค่ะเซญ่าเองนะคะ ความจริงคือวันนี้เพิ่งไปว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสแล้วก็ว่ายน้ำใช่ป่ะเออแล้วก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนี่ผมยังเปียกอยู่เลยเห็นไหมอืม แล้วก็ขึ้นห้องมาเออแล้วก็ความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าขึ้นมาเจอหมา เออหมามันมาขออาหารกินแล้วก็พวกเปรตเข้ามาขอส่วนบุญในคลิปเข้าใจป้าเออแล้วเราก็แบบคือเราก็บอกว่าเราไปฟิตเนสมานะคะเราไม่ได้ มันดึกแล้วเราคงใส่บาตรทำบุญให้ไม่ได้ก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันมีเพจเอาคลิปที่พูดถึงน้องกรีนไปลงนะคะแล้วคนก็ ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นพวกแบบพวกผัวน้องกรีนหรือว่าพวกที่แบบ พวกที่มักมากในกามหรือพวกแบบว่า อะไรไปในทางเดียวกันเนี่ยนะคะเขาเข้ามาดูนะคะแล้วเขาก็เลยแบบว่าเข้ามาด่าเซญ่าซึ่งเอาจริงเซญ่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกเพราะว่าบอกตรงๆว่าชินแล้วกับการที่ ทำไปทำคลิปไปมันก็ต้องมีคนชอบมีคนไม่ชอบมีคนรักมีคนเกลียดมันเป็นเรื่องธรรมดาสัจธรรมนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคืออยากจะบอกว่า จะด่าก็จะด่ากูกูไม่ว่าก็ไปด่ากูจะไปด่ากูที่เพจไหนก็ไปนะคะเพจไหนเขาเอาคลิปกูไปลงมึงก็ไปด่ากูทำกูชินแล้วกูพูดตรงๆแต่อย่ามาเสือกในในในเพจของกูในพื้นที่ของกูเพราะว่าถ้ามึงมาเสือกในเพจของกูหรือในพื้นที่ของกูกูเป็นเจ้าของเพจกูเป็นเจ้าของ Facebook กูเป็น เจ้าของพื้นที่นั้นกูมีสิทธิ์ที่จะลบคอมเมนต์หรือกูมีสิทธิ์ที่จะบล็อกมึงหรือกูมีสิทธิ์ที่จะรายงานมึงกูมีสิทธิ์ทุกอย่างเพราะกูคือเจ้าของเพจ เคลียร์ไหม สั้นๆได้ใจความแล้วที่ ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงไม่อยากแบบ ด่าคือ พูดไปมันพวกมึงก็ไม่เข้าใจอ่ะเข้าใจป่ะเออคุยกับหมาหมาเลียปากเขาเรียกอย่างนั้นน่ะเข้าใจไหมพวกมึงก็ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยกูก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความจำเป็นที่อะไรที่กูจะต้องสละเวลาอันมีค่าของกูเพื่อที่จะไปเสวนากับพวกมึงเพื่อที่จะไปคุยกับพวกมึงกับพวกชนชั้นต่ำแบบพวกมึง กูไม่เอาพิมเสนแลกกับเกลือนะคะแล้วกูก็ทำคลิปเนี่ยให้คนที่รักกูดูเท่านั้นคนที่ไม่รักคนที่ไม่ชอบไม่ต้องมาดูค่ะไม่ได้กราบไม่ได้อ้อนวอนไม่ได้ขอร้องให้ดูเพจเขาเอาไปแชร์เองกูไม่เคยอ้อนวอนให้เพจเอาไปแชร์เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นหน้ากูแล้วกรุณากดปิด หรือเดินเข้าครัวไปนะคะหยิบมีดอิโต้ฟันนิ้วมึงเองหรือไม่ก็ฟันเนี่ยเอาเอาปากกาจิ้มเข้าไปในลูกตามึงมึงจะได้ไม่ต้องเห็นกูมึงจะได้ไม่ต้องทนฟังเสียงกูไม่ต้องทนดูคลิปกูโอเคปะ เคลียร์นะคะ ไม่อยากพูดเยอะเหนื่อยจริงๆวันนี้ไม่มีแรงมาต่อล้อต่อเถียงจริงๆเพราะว่าไปวิ่งมาครึ่งชั่วโมงแล้วก็ลงไปว่ายน้ำอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็ ไปซาวน่าอีกไปจากุชี่อีกโหคือแบบ ร่างกายอ่อนเพลียมากนะคะไม่มีปัญญาที่จะมาสู้รบปรบมือกับหมาหรือแบบกับเปรตวัดสุทัศน์อะไรอย่างนี้นะคะโอเค วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อ๋อส่วนเรื่องที่น้องกรีนเขาออกมาขอโทษแล้วเนี่ยนะคะส่วนตัวคิดว่า เขาก็คงไม่ได้สำนึกหรอกอืมเพราะว่า อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะใครจะคิดยังไงไม่รู้นะแต่ว่าส่วนตัวเซญ่าคิดว่าเขาก็คงไม่ได้สำนึกหรอกเพราะว่าถ้าเขา สำนึกเขาก็คงไม่มีคลิปสองออกมาทีแรกนะอืม คือพอคลิปแรกออกมาแล้วเนี่ยก็คือโดนประณามไปแล้วมันก็ยังมีคลิปสองออกมาอีกซึ่งก็เป็นคลิปที่เขาเปิดนมไงเออแล้วก็จับนมเค้นนมโชว์ว่าแบบเอออะไรอย่างเงี้ยนมกรีนนั่นนู่นนี่นมกินแม่ให้มาอะไรของเขานั่นน่ะเอออันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่ความเห็นส่วนตัวคือคนแบบนี้เขาก็คงไม่ได้สำนึกอะไรหรอก กว่าเขาที่ก่อนที่เขาคิดจะทำเรื่องแบบนี้เขาก็ต้องคิดดีแล้วนะทุกคนแหละมัน ไม่มีใครไม่ได้คิดที่จะทำเรื่องอย่างนี้ก่อนทำหรอกอืมถ้าคิดที่จะทำแบบนี้มันก็ต้องคิดดีแล้วแต่ถ้าเขาคิดผิดก็คือมันคิดผิดไงแต่ซึ่งว่าถ้าเขาสำนึกเขาอาจจะสำนึกแหละนิดนึงนะ ก็แล้วแต่นะคะใครจะมีความเห็นยังไงก็ความเห็นความคิดเห็นความคิดเห็นมันแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็คิดอย่างนี้แหละคิดว่าเขาก็คงไม่ได้สำนึกอะไรมากหรอกอืมเพราะว่าเคยโดนเคยเจอมาแล้วไงคลิปเต้นแน่นอกจำได้ปะเออนั่นแหละเขาก็ออกมาขอโทษทุกวันนี้เขาก็ยังถ่ายรูปโป๊ยังทำคลิปโชว์นงโชว์อะไรอยู่เขาก็ไม่เห็นจะสำนึกอะไรเลยอืมคนเราอ่ะมันพอโดนสังคมประณามแล้วมันก็ออกมาขอโทษออกมาพูดว่าตัวเอง ผิดไปแล้วนั่นนู่นนี่ไปแล้วนะคะซึ่งถามหน่อยสิว่า ทำไมก่อนทำคุณไม่คิดคุณออกมาสองคลิปนะคะอย่าลืม คลิปแรกที่ฉันให้อภัยแต่คลิปที่สองอ่ะ มันน่าเกลียดอ่ะฉันไม่ ฉันไม่รู้สิฉันก็ยังรู้สึกกับคุณแบบเดิมอ่ะอืมโอเคนะ